บ่ได้เน้นรสชาติ บ่ได้เสาะแสวงหาอาหารดีๆ กับข้าวเด่นๆ อิหยังดอก กินอิหยังก็ได้ ที่เฮ็ดให้กระเพาะมันตึง พอได้ต่อลมหายใจไปแต่ละมื้อ ปัจจุบันนี่ อยู่กับลมหายใจเท่านั้น บ่มีหวังอิหยังอีกแล้ว 20 ปีที่ผ่านมา ที่ได้ล้มลง บ่สบาย จนเฮ็ดให้ตัวเองเป็นอัมพฤกษ์ขั้นรุนแรง ซ่อยเหลือตัวเองอิหยังบ่ได้ แขนเหลืออยู่ข้างเดียว ครอบครัวแตกแยก ลูกเมียกะสานซ่านเซ็นไปคนละทิศละทาง อยู่คนเดียว แต่บ่เป็นหยัง ชีวิตยังอยู่ ขออย่างเดียว ขอให้มีข้าวสาร กับเกลือ กับน้ำปลา กับปลาร้า ก็พอ บ่ต้องการอิหยังหลายดอก ปัจจุบันนี้อายุก็ 60 กว่าปี ขอกระเพาะตึงๆ แล้วก็พอ อยู่ไปแต่ละมื้อ ลมหายใจสิ้นเมื่อใดก็จบกันชีวิต อยู่มาได้จน 62 ปีก็นับว่าขอบคุณโลกแหละ ขอบคุณพ่อ ขอบคุณแม่ ขอบคุณอากาศ ขอบคุณออกซิเจน ที่ให้ฟรี รายได้ก็บ่มีดอกพี่น้องเอ้ยกินเงิน ผู้สูงอายุ เพิ่งได้เมื่อปีแล้วนี่เอง พอลงทะเบียนช้าไปปีหนึ่ง และนอกจากนั้นก็ เงินคนพิการ ก็จะได้อยู่ได้กินกับนี่ละ บ่ต้องถามหา ลูกเมียญาติพี่น้อง บ่มีดอก เขาบ่อยากแวะเวียนมาหาดอก เขาย้านขอเขากินมั้ง ลูกหลานก็ดีน้องนุ่งก็ดี เพื่อนฝูงก็ดี บ่เป็นหยังดอก อยู่ไปซะละ คงอีกบ่กี่ปีดอกมั้ง62แล้ว ต่อลมหายใจ ไปแต่ละวันๆพี่น้องเอ้ย20 ปีแล้วอยู่มาผู้เดียว นอนนี้ละนี่ที่นอน นี่ก็ครัว นอนนี่กินนี่ อยู่นี่ละ อย่างน้อยๆ คับแคบที่คับแคบทาง แต่ดีกว่า คับแคบหัวจิตหัวใจอยู่จั่งซี้ อากาศก็มีพอได้หายใจอยู่ มื้อนี้ก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เด้อ พี่น้องทั้งหลาย FC ฝากติดตามช่องแน่เด้อช่องปู่เฒ่าแมนยู ปู่น้องแมนยู ฝากเบิ่งฝากติดตามในบ่มีหยังดอก เฮ็ดตามที่เฮ็ดได้นั่นละ โดนดีก็เอาคลิปมาลงให้เบิ่งเทื่อหนึ่งกับชีวิตเนี้ย การใช้ชีวิตประจำวันของ ผู้ข้านี่ละ ขอเป็นกำลังใจให้เด้ออย่าท้อแท้เด้อ พี่น้องเอ้ยชาวไทยชาวโลก ทุก ภูมิภาคนะ ทุกประเทศ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าทั่วโลกยุโรปอเมริกาอาเซียนเอเชียเฮา อย่าสิไปทดท้อ อย่าสิไปท้อถอย อย่าถือว่าชีวิตเฮานี่บ่มีค่าแล้วเบิดแล้ว อย่าไปคิดจังซั้น ขนาดผู้ขายเอง พิการมา20 กว่าปี ครอบครัวแตกแต่แล่นม่านเบิดลูกไปส่วนลูกเมียไปส่วนเมีย ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเคยไปมาหาสู่กัน พอเขาล้มแล้ว เขาอยู่ใน สถานะ นี้แล้ว เขาก็ไปมิด เฮาเองก็เป็นคนสูญหายไปจากโลกจากความทรงจำ ของพวกเขา แต่ก็อย่าไปว่าไปโทษเขาเด้อ เพราะเขาก็มีภาระหน้าที่ของเขา ที่จะต้องดูแลครอบครัวพ่อแม่พี่น้องของเขา อย่าไปว่าเขา เฮาอยู่ได้ส่ำนี้ก็อยู่ไป มีก็กิน บ่มีก็ อดอด แน่อิ่มแน่ เต็มท้องแน่ สู้ๆนะโดยเฉพาะผู้ที่มีสองมือสองแขน ผิดหวังเล็กๆน้อยๆก็ลุกขึ้นสู้ เมื่อยก็พัก หนักก็วาง มีเหือมีแห้งแล้วก็ยกใส่บ่าไปต่อเอาเท่าที่แห้งเฮามี อย่าสิไปแบกเกินน้ำหนัก เอาพอเฮาไปได้ มาได้ คันมันหลายคันมันหนักเฮาก็แบ่งน้อยๆ อาศัยย่างหลายๆรอบหลายๆเที่ยวเอา เทื่อละเล็กเทื่อละน้อยมันก็ค่อยๆ เพิ่มพูนขึ้นเองนั่นละ เราอย่าไปแล่นนำเพิ่นเอาเท่าที่แฮงเฮามี เห็นเพิ่นได้ เห็นเพิ่นมีเฮาก็ยินดีนำเพิ่น เฮาอย่าไปอิจฉาเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาเท่าที่แฮงเฮามี เอาที่เฮามี พอเฮามีนั่นละ ส่ำเฮามีนี่ มีส่ำใดก็เอาส่ำนั้น มื้อนี้หาแล้วเมื่อย ยามมื้อแลงก็กินข้าวพักผ่อนนอนหลับ ตื่นเช้ามาก็ลุยต่อไป มื้อใดเมื่อย มื้อใดเพลียก็พักผ่อนไป อย่าสิไปหักโหม ชีวิตนี่มันก็พอปานนี้ล่ะ อย่าสิไปท้อแท้ เป็นกำลังใจให้ผู้ข้าเองนะ อยู่ผู้เดียวมา 20 กว่าปีนี่แหละ สภาพจั่งซี้ ก็ยังบ่เคยคิดสั้น บ่เคยคิดท้อแท้ บ่เคยเมื่อยกับการที่หายใจ เพราะว่าลมหายใจมันเป็นของฟรี อากาศหายใจ ออกซิเจนที่โลกเพิ่นให้ เพิ่นประทานให้ ของฟรี พยายามสู้ พยายามหายใจเอาไว้ ไปส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะ ชีวิตนี่จบหม่องใดก็จบหม่องหั้น จั่งซั้นก็เป็นกำลังใจให้เด้อทุกท่านเลย สู้ๆ อย่าสิท้อ อย่าสิถอย เอ้ย มื้อนี้ก็สมควรแล้วล่ะ แก่เวลาแล้ว ขอลาท่านไปก่อนเด้อ พุ้นละ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ คันมีเวลาหรือว่าสิพยายามถ่ายคลิปลงให้เบิ่ง ชีวิตประจำวันนี่ล่ะ การเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนี่ย ก็บ่มีหยังดอก กับข้าวกับน้ำก็ดี มีปลาร้า ต้มน้ำปลาร้าว่าหั่นก็ดี ใส่บักพริกผง แล้วก็ผงชูรส เอาน้ำปลาร้าใส่ แล้วก็เท่านั้นล่ะ คนเฮากินส่ำใด ผู้เพิ่นรวยเพิ่นก็กินงัวบ่เบิดเทื่อละโตดอก ก็กินอิ่มส่ำหมู่เฮา อิ่มแล้วก็พอ มูลค่าอย่าไปเทียบกัน แต่กระเพาะก็รับได้ส่ำกันนั่นล่ะ ดังนั้นแล้ว อย่าท้อพี่น้องเอ้ย สู้เด้อ บ๊ายบาย